ชื่อเล่นชื่อต้อมนะครับ
<chuckles> ค่ะอ๋อ <chuckles> โอ้อยากจะถามคุณแม่นะคะว่าก่อนเกิดพี่นพเนี่ยคุณแม่ฝันหรือว่ามีนิมิตยังไงบ้างหรือเปล่าจ๊ะ
อ้าวเลย มันก็ธรรมดา
อือหือ
ก็ไม่มีอะไร
อืม
เกิดธรรมดามากเลี้ยงกระดูก็ธรรมดา แต่เป็นเด็กที่แบบ
อือหือ
วีรกรรมเยอะมาก
คุณแม่เล่า
เฉียดตายก็หลายครั้ง
<chuckles>
กว่าจะโตมาขนาดนี้ก็
อืม
ทั้งน้ำ ทั้งทะเล ทั้งรถไฟ ทั้งรถยนต์ โอ้โห แบบเฉียดฉิวมากเลยค่ะ เขาเป็นเด็ก ไม่อยู่นิ่งค่ะ